สวัสดีครับเดวิทนาสร้างป่าครับแหล่งเรียนรู้ศึกษาเพื่อการพึ่งพาตนเองนะครับ วันนี้ จะทำอาหารเที่ยงนะครับ ก็อยู่ที่ทุ่งนาเหมือนเดิมนะครับ ก็คือป่าแห่งนี้นะครับที่เหลืออยู่เพียงเล็กน้อยนะครับ ก็มีพันไม้ดีๆชนิดหนึ่งนะครับ ที่ยังไม่ได้นำเสนอให้เพื่อนได้ดูนะครับ นั่นก็คือต้นชะมวงนะครับ วันนี้ก็ คิดว่าจะทำต้มไก่ใบชะมวงนะครับ ก็คือใบส้มโมงนั่นเองนะครับ ภาษาถิ่นนะครับ เรียกใบส้มโมง ส่วนภาษากลางก็คือใบชะมวงนะครับ ก็ซึ่งอยู่ในป่าแห่งนี้นะครับ ก็อุดมสมบูรณ์ เต็มไปด้วยใบชะมวงนะครับ ก่อนหน้านี้ ซึ่งปัจจุบันก็เหลือน้อยนะครับ เดี๋ยวเดวินาก็ต้องนำเสนอ เนื่องจากถ้ามันหมดไปจริงๆ ก็คงจะ ไม่มี พันไม้ชนิดนี้ที่จะนำเสนอเพื่อนๆได้ดูนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ ครับนี่ก็คือใบชะมวงนะครับ เขาก็จะใช้ยอดอ่อนนะครับ เป็นไปทำประกอบอาหารนะครับ ก็ต้มขาหมูใบชะมวง ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็หายากนะครับ รู้สึกว่าป่า เล็กๆแห่งนี้นะครับ ที่ยังหลงเหลืออยู่นะครับ ก็ มีชาวบ้านเขามาขุด ตอนนี้ก็ เริ่มที่จะไม่ให้ขุดแล้วนะครับ เนื่องจาก ใกล้จะหมดเต็มทีนะครับ เมื่อปีประมาณ 60 นะครับ ก็ ผมเข้ามาตัดหญ้านะครับ ก็เห็นต้นเล็กๆเยอะแยะนะครับ ส่วนมากก็จะ เป็นต้นแบบนี้นะครับ เขาก็จะมาตัด มาขุดนะครับ ขุดไปปลูก หรือไปจำหน่ายก็ไม่รู้นะครับ ซึ่งบริเวณนี้นะครับ ใบชะมวงก็ขึ้นเต็มนะครับ แต่ก่อน ก็อาจจะ สับรากแล้วก็ขึ้นมาใหม่นะครับ นี่ก็ใบชะมวงนะครับ วันนี้ก็ว่าจะทำอาหารเที่ยงนะครับ ต้มไก่ใบชะมวง ก็เลยนึกขึ้นได้นะครับ ก็เลยทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ก็เร็วๆนี้นะครับ เดวินาก็จะย้ายต้นชะมวงเหล่านี้บางต้นนะครับ เข้าไป ในป่าที่ปลูกใหม่นะครับ เพื่อที่จะให้เขาเข้าไปขยายพันธุ์ในนู้นในป่านู่นเลย เพื่อที่จะรักษาพันธุ์ไม้ชนิดนี้เอาไว้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นป่าชะมวงนะครับ ส่วนบริเวณนี้ นะครับ ส่วนมากก็จะมีชะมวงเกิดขึ้นแซมกับไม้อื่นนะครับ บรรพบุรุษของต้นชะมวงเหล่านี้ก็โดนตัด ฟันโดนทำลายไปเยอะนะครับ ก็ เหลือ เฉพาะพวกที่เกิดมาจากราก น่าจะเกิดมาจากรากที่ขาดนะครับ พวกนี้ก็เกิดขึ้นมา แต่ในอนาคต บางครั้ง ก็อาจจะหมดไปนะครับ ก็อาจจะหมดไป ก็ต้องรีบที่จะ ขยายพันธุ์ไม้ชนิดนี้ออกไปนะครับ เนี่ย ก็เพิ่งเห็นความสำคัญนะครับ ว่าชะมวงนั้นก็สำคัญอีกเป็นไม้สำคัญอีกชนิดหนึ่งเนื่องจากเป็นไม้ที่ประกอบเป็นอาหารได้นะครับ แต่เดี๋ยวไปดู ลักษณะของต้นนะครับ ลักษณะของต้นชะมวงนะครับ ใบนะครับก็จะคล้ายๆกับ ต้น ถ้าเป็นภาคกลางก็จะเป็นต้นมังคุดนะครับ มังคุด คล้ายๆต้นมังคุดนะครับ แต่ชะมวงจะมีรสเปรี้ยวนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะเก็บนะครับ เก็บใบชะมวงนะครับ เพื่อที่จะนำไปทำ ต้มไก่ใบชะมวงนะครับ ก็ได้เตรียมไก่มาแล้ว ก็จะใช้ยอดอ่อนนะครับ ยอดอ่อนของใบชะมวง ต้มบางครั้ง ก็ใส่ ใบมะขามนะครับ ก็ แต่เมื่อเดวนามา ได้กินต้มไก่ใบชะมวงก็ ลืมใบมะขามไปเลยนะครับ ก็รสชาติ กลมกล่อมนะครับ หวานอมเปรี้ยว ถ้าหมดก็เสียดายแย่นะครับ ถ้าสูญพันธุ์ไปก็เสียดายแย่เลย ก็มีเขามาขายต้นพันธุ์ก็ ซื้อมาปลูกบางครั้งมันก็ไม่ติดนะครับ มันก็แล้วแต่ ที่นี่มันมีเองตามธรรมชาตินะครับ ก็อาจจะหลงเหลือจาก การตัดฟันทำลายของคนในสมัยก่อนนะครับ ต้มไก่สักหม้อหนึ่งก็ใช้สัก2 กำนะครับ ขนาดนี้2 กำขนาดนี้เลยนะครับ บางครั้งถ้าไปซื้อใบชะมวงในตลาดก็จะได้ไม่ได้ยอดอ่อนแบบนี้นะครับ ก็จะได้ ยอดที่ อาจจะเป็นใบเพลาดแล้วนะครับ เนื่องจากมันก็หายากเต็มทีแล้วเดี๋ยวนี้นะครับ แต่สำหรับสวน แห่งนี้ ก็ มีต้นชะมวงเกิดขึ้น เองตามธรรมชาติเยอะแยะ พอได้เก็บนะครับ ในอนาคต ทำคอกไก่นะครับคอกไก่บ้านก็เลี้ยงให้เขาอยู่ในป่า แล้วก็มีชะมวงเหล่านี้นะครับ ก็ องค์ประกอบที่ครบครันในการทำอาหารนะครับ ครับเพื่อนๆครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เวลาก็ขอจบคลิป การนำเสนอไม้สำคัญอีกชนิดหนึ่งนะครับก็เรียกว่าสำคัญเลยทีเดียวเนื่องจากเป็นไม้อาหารนะครับ ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับสำหรับ ในเรื่องของใบชะมวง ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ หลายๆท่านที่ติดตามให้กำลังใจมาโดยตลอดนะครับ แล้วก็มีข้อเสนอแนะต่างๆ ให้ก็น้อมรับมาปฏิบัตินะครับ สิ่งที่ทำได้ก็ทำนะครับทำไม่ได้ก็ ไม่ได้ทำก็ต้องขอขอบคุณนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ